ครับ
สำหรับตลาดหุ้นไทยนะครับ วันนี้จะเป็นอย่างไรต้องดูปัจจัยอะไรประกอบบ้างนะครับ เดี๋ยวเราจะไปสอบถามจากคุณสุเชษฐ์สุขแท้รองกรรมการผู้จัดการฝ่ายมีเดียมาร์เก็ตติ้งบริษัทหลักทรัพย์ ASL จำกัดสวัสดีครับพี่สุเชษฐ์
สวัสดีครับพี่สุเชษฐ์ครับ
สวัสดีครับทั้งสองท่านครับสวัสดีครับผม
เวียนหัว
ครับ
การเมืองกับบ้านเรามีเรื่องข่าวอัปเดตเมื่อตอน
จริงครับพี่ ครับ
สิบสี่นาฬิกาห้าสิบเจ็ดนาที
ครับ
นะฮะประมาณบ่ายสามโมง
อ่า
อืม
ครับ
มีเรื่องอัปเดตการเมืองสำหรับผู้ตรวจการแผ่นดินนะฮะเห็นชอบให้ศาลรัฐธรรมนูญพิจารณาเลื่อนการโหวตเลือกนายกออกไปก่อนจนกว่าจะมีคำตัดสิน
อ่าครับ ครับ อื
นะฮะอันนั้นเป็นเรื่องของคุณพิธานะครับความเห็น
ม ครับ
ผู้ตรวจ การลงมติส่งเรื่องให้ศาลรัฐธรรมนูญออกคำสั่งชั่วคราวเพื่อให้เลื่อนคัดเลือกนายกออกไปก่อนจนกว่าจะศาลจะตัดสินอันนี้นะฮะเป็นเรื่องที่ทำให้ ก็ถ้ามองในแง่ดีอย่างนี้ก็คือรอให้เรื่องของคุณพิธา นั้น เสร็จสิ้นเป็นในรูปแบบไหนก่อนนะจะได้ชัดเจนขึ้นนะไม่งั้นเดี๋ยว
อืม
จะตัดสิทธิ์หรือไม่ตัดสิทธิ์ยังไงก็ตามเนี่ยนะฮะก็ให้ ให้ทาง ศาลรัฐธรรมนูญพิจารณาก่อนนะครับก็เป็นข่าวที่ทำให้ตลาดเป็นลักษณะของการอ่อนตัวตั้งแต่ช่วงบ่าย ลงมานะครับ
ครับ ครับ
เป็นเรื่องนี้เรื่องนี้โดยตรงในขณะที่ถ้าเป็นกลุ่มแบงค์เนี่ยเป็นเรื่องของผลการงานฮะ เคเค
อืม
พี นะครับ K-Bank เค เค พี เนี่ยผลการงานไม่ดีอยู่แล้ว
เออ
K-Bank ผลการงานไม่ดีอยู่แล้ว
ครับ ครับ
นะครับก็ลงค่อนข้างเยอะใน
ครับ
เค เค พี และ K-Bank นะในขณะที่ตัวสิรินี่ก็เป็นเรื่องของคุณเศรษฐา
ครับ
นะจะได้เป็นนายกหรือไม่ได้เป็นนายกกันนะฮะก็เป็นลักษณะอ่อนตัวเป็นการเก็งกำไรและอ่อนตัว
ครับ ครับ
ส่วนหุ้นในกลุ่มอื่นๆเนี่ยเป็นเรื่องของ ถ้ามันจะต้องเลื่อนออกไปเลื่อนออกไปโดยที่
อืม
คาดการณ์ว่าคงจะต้องเป็นสักสามอาทิตย์นะฮะ
โอ้โหครับ
ถึงจะได้รับรู้เรื่องนะครับว่าศาลรัฐธรรมนูญพิจารณาอย่างไร นะครับถ้าเป็นถ้าเป็นสามอาทิตย์เนี่ยนั่นหมายว่าตลาดก็จะเป็นลักษณะการแกว่ง นะครับแล้วก็ไปดูถ้าได้มาเสร็จเรียบร้อยสามารถโหวตได้จะโหวตไปต่อไอจะเสร็จสิ้นในเดือนเดือนสิงหา ก็อาจจะต้องเลื่อนออกไปเป็นเดือนกันยานะครับหรือกันยานั้นจะเสร็จสิ้นหรือเปล่างบประมาณจะเป็นอย่างไรนะอันนั้นเป็นเรื่องของทาง
อืม ครับ
ทางที่นักวิเคราะห์นักลงทุนต่างๆก็พิจารณากันวันนี้เลยมีลักษณะของการขายทำกำไรลงมาในแง่ของ ASL นะครับมองจุดรับของ ASL นั้นมองจุดรับที่ระดับหนึ่งห้าศูนย์ห้าครับ จุดต้านนั้นอยู่ที่หนึ่งห้าสี่หกนะครับตัวหุ้นครับวันนี้เรียนแนะนำหุ้นตัวกังกุล
อืม
นะครับ
อืมครับ
ครับ
กังกุล กังกุลนั้นให้จุดรับไว้ที่ระดับสามบาทยี่สิบสตางค์ครับจุดต้านสามบาทสี่สิบสี่นะครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งคือไทยออยล์นะครับจุดรับไทยออยล์อยู่ระดับสี่สิบหกบาทเจ็ดสิบห้าจุดต้านห้าสิบครับในแง่ของตัวไทยออยล์เนี่ยเป็นเรื่องของราคาน้ำมันโลกนะครับที่มีลักษณะเทรนปรับในทางที่เพิ่มขึ้นนะขณะที่เรากำลังออกอากาศอยู่เนี่ยนะครับขณะที่เรากำลังออกอากาศอยู่เนี่ย
ครับ
ตัวเบนซ์เองนะครับราคาน้ำมันในในตลาดเบนซ์เองในตลาดของ ดับเบิลยู ที ไอ เมื่อเช้านี้มีการขยับในทิศทางที่เพิ่มขึ้นนะครับขยับไปที่ตัวเบนซ์นั้นไปเล่นที่ระดับราคาอยู่ที่ประมาณ แปดสิบจุดเจ็ดเจ็ด เหรียญแล้วฮะแล้วก็ใน ดับเบิลยู ที ไอ เล่นที่ เจ็ดสิบเจ็ด เหรียญนั่นหมายถึงว่าราคาน้ำมันมีลักษณะการปรับในทางที่เพิ่มขึ้นกลุ่มอุตสาหกรรมที่ได้รับผลพวงค่อนข้าง ขยับนะฮะขยับในทิศทางค่อนข้างดีก็จะเป็นกลุ่มโรงกลั่นในแง่ของกลุ่มโรงกลั่นก็จะมีหุ้นของตัวพิเทพกับตัวไทยออยล์นะครับเป็นลักษณะเป็นลักษณะของการที่ จะพิจารณาสำหรับการลงทุนกับราคาน้ำมันที่มีลักษณะของการปรับในทิศทางที่เพิ่มขึ้นนะครับเพราะนั้นก็ลองพิจารณาดูครับในแง่ตัวหุ้น ไทยออยล์ก็ดูจะโดดเด่นวันนี้ไทยออยล์เนี่ยขึ้นมาที่ สี่สิบแปดบาทห้าสิบตังค์นะฮะ บวกบาทห้าสิบสตางค์ในขณะที่พิเทพขึ้นมาที่หนึ่งร้อยห้าสิบเก้าบาทห้าสิบสตางค์บวกไปบาทห้าสิบสตางค์ถ้าเราตีตัวเมื่อปีที่แล้วนะฮะปีที่แล้วราคาน้ำมันโลกเนี่ยในตลาดเบนซ์เองเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณแปดสิบห้าเหรียญ
อืมครับ
ขณะนี้เราอยู่ที่ประมาณเจ็ดสิบเก้าเหรียญนะครับแปดสิบเหรียญเนี่ยนะครับเพราะนั้นถ้าไปที่ใกล้เคียงกับปีที่แล้ว นะปลายปีเช่นเดียวกันเนี่ยถ้าไปแปดสิบห้าเหรียญเนี่ยในตัวพิเทพนั้นราคาปีที่แล้วอยู่ที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบครับ
ครับ
นะในขณะที่ตัวไทยออยล์ปีที่แล้วก็มีการขยับในทิศทางที่เพิ่มขึ้นมากกว่านี้กลุ่มอุตสาหกรรมที่โดนผลกระทบเนี่ยให้ระมัดระวังตัวของ ไอ วี แอล กับตัว พี ที จี ซี นะครับเนื่องจากต้นทุนทางธุรกิจจะแพงขึ้นนะครับ นอกนั้นตัวอื่นๆเนี่ยนะครับ เห็นบรรยากาศอันนึงในตลาด เป็นตลาดใหม่นะฮะที่มีลักษณะของการอ่อนตัวก็อ่อนตัวมาค่อนข้างที่จะเยอะนะครับแล้วก็เป็นลักษณะของการอ่อนตัวอย่างต่อเนื่องก็ระมัดระวังหน่อยแล้วกันนะครับในแง่ของอ่าตอนนี้ช่วงนี้เนี่ยมีเรื่องที่สำคัญฝากเตือนเพื่อนนักลงทุนเป็นโรคไข้หวัดใหญ่นะฮะมีสายพันธุ์ใหม่เข้ามาสายพันธุ์มีสายพันธุ์เข้ามาอาจจะเป็นสายพันธุ์เดิมก็ได้นะฮะแต่ระบาดยังค่อนค่อนข้างเยอะนะครับและตอนนี้เนี่ย
ครับ อืม ครับ
จะมีการ หลายๆโรงพยาบาลเนี่ยให้ฉีดไข้หวัดใหญ่ ฝากเพื่อนนักลงทุนไว้ด้วยว่าถ้าใครเป็นให้ระมัดระวังนะฮะไปฉีดไข้หวัดใหญ่ซะนะฮะก็จะแก้ได้มากขึ้นกลุ่มโรงพยาบาลจะเป็นกลุ่มที่รองรับกับการ แก้ไขปัญหาของไข้หวัดใหญ่และรอบนี้นะครับก็
ครับ
อืม
ไม่มีอะไรฮะตลาดหุ้นเป็นลักษณะการแกว่งดูการตลาดหุ้นที่แกว่งลงหนักๆเนี่ยนะครับก็จะเป็นสิรินะครับในอสังหาริมทรัพย์
อืม ครับ
เป็นหุ้นของ ทู เจ Mark อาร์ บี เอฟ นะ อาร์ บี เอฟ ลงไปถึง เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ตัวหุ้นของตัว เค เค พี เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับส่วน K-Bank กับไทยไทยพาณิชย์เนี่ย K-Bank ที่ระดับราคาหนึ่งร้อยยี่สิบสี่บาทตอนนี้ค่อนข้างถูกนะครับหนึ่งร้อยยี่สิบห้าบาทแต่ผลการงานของ
อืม
K-Bank ออกมารอบนี้ก็อ่อนตัวนะฮะแล้วก็
ครับ อืม
ผมคิดว่ารับได้รับได้ในระดับหนึ่ง หนึ่งร้อยยี่สิบห้าบาทต่ำกว่าหนึ่งร้อยยี่สิบห้าบาทมาน่าสนใจตอนนี้หนึ่งร้อยยี่สิบสี่บาทน่าสนใจครับเล่นลักษณะ rebound หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ บาทเนี่ยไป take ที่ทำกำไรที่ระดับราคาหนึ่งร้อยสามสิบ บาท นะครับได้ หก บาทต่อหุ้น
ครับ
ขยับไปถึง หนึ่งร้อยสามสิบห้า บาทก็ได้ได้สิบสี่ บาทต่อหุ้น
ครับผม
น่าสนใจ
อืม
นะฮะน่าสนใจในตัว
ครับผม
K-Bank ลงมาลึกนะไม่มีประเด็นอะไรนะเป็นประเด็นของผลการงานเฉยๆ กับประเด็นของภาวะเศรษฐกิจของที่จะต้องเลื่อน การโหวตท่านนายกออกไปครับผมครับ
อืมครับ
กับอะไรนะครม.ไม่ใช่ครม.เด็กผู้ตรวจการนะครับผู้ตรวจการแผ่นดินนะให้เลื่อนการพิจารณาโหวตเลือกนายกออกไปครับแกว่งตัวครับครับ
อืม
ครับผมครับพี่สุเชษฐ์มองหุ้นกลุ่มไฟแนนซ์เป็นยังไงบ้างครับมีคำแนะนำอย่างไรไม่ดีเลยใช่ไหมฮะแล้วครับ
ไม่ดีฮะ ไม่ดีเลย เราเคยคุยกันก่อนหน้านี้ตั้งนานแล้วนะฮะคุยกันเป็นเรื่องสองอาทิตย์แล้วนะฮะ
ครับใช่ครับ ครับ
แล้วมันก็อ่อนตัวลงมาอย่างต่อเนื่อง
อืมใช่ครับ
ประเด็นคือมันไม่ยอมขึ้นเลยนะ
ครับครับ
มันอ่อนตัวจนเนี่ยภาครัฐเพิ่งผมผมได้ยินเมื่อกี้นี้ได้ยินว่า กำลังจะมีมาตรการเข้ามาดูแล
อืม
นะเพิ่งออกมาผมคิดว่าเมื่อเมื่อสักประมาณเมื่อเดือนอาทิตย์ที่แล้วมั้งอาทิตย์ที่แล้วอ่ะที่มาเรื่องเกี่ยวกับ leasing ภาครัฐออกมาตรการมา
ครับ ครับ
แล้วกดดัน leasing ฮะเพราะนั้น leasing เนี่ยไม่ leasing มันไปรวมถึงไอ้ตัวนี้ด้วยนะ personal loan
อื
Eon
ม
อืม
Amanas เค ที ซี นะครับตัวเนี้ยนะพวก เอ็น แคป พวก เอ เอส เค พวก เอ็ม ที ซี พวกติดล้อพวกสวัสด์เอาขึ้นไม่ได้เลยนะเอาขึ้นไม่ได้จริงๆนะเป็นเป็นเป็นเรื่องอุตสาหกรรมเลยฮะ
อืม
เฮงเฮงไปกันหมดนะฮะลดกันไปหมดเลยเพราะนั้น เอ่ออย่าเพิ่งเพิ่มน้ำหนักอันแรกก่อนเลยอย่าเพิ่งเพิ่มน้ำหนักเพราะมาตรการนี้มันจะเป็นมาตรการต่อเนื่องไปจนถึงปลายปีนะมันเป็นมาตรการต่อเนื่องให้
อืม
อืม
ทำยังไงขึ้นมาก็ทำไม่ได้เนื่องจากภาครัฐคุม
ครับครับ
คุมในเรื่องของ เอ็น พี แอลคุมในเรื่องของการ
ครับ
ดูกฎเกณฑ์ให้ชัดเจนกับการเรียกเก็บ รายได้นะครับเรียกเก็บเงินจากผู้ใช้ leasing นะครับเป็นเรื่องของผลกระทบอุตสาหกรรมฮะเพราะฉะนั้น leasing จะลำบากนะฮะจะลำบากครับ
ครับครับ ครับผมครับแต่แต่ก็แต่ก็เห็นว่ามันมีมันมีหุ้นในกลุ่ม
ระมัดระวังฮะ
leasing บางตัวผลประกอบการไตรมาสสองอาจจะออกมาดีอันนี้ก็ยังไม่แนะนำให้เข้าไปเก็งกำไรใช่ไหมครับ
มันเป็นเรื่องอุตสาหกรรม
ภาคอุตสาหกรรมคือมองเป็นระยะยาวเลย
มันเป็นเรื่องอุตสาหกรรมเพราะฉะนั้นเนี่ย
นะครับ
พอมันเป็นเรื่องอุตสาหกรรมเนี่ยผมพอดีฮะเป็นงี้ช่วงนี้เนี่ยมาดูมาดูบัญชีลูกค้าลูกค้าก็ให้มาดูบัญชีแล้วก็ได้พอดีได้เปิดบัญชี
ครับ
ท่าน ซี อี โอ อุตสาหกรรมนี้ แล้วก็เลยถามท่านบอกว่าคำถามผมนี่ถามแบบง่ายมากเลยนะและท่านคงตอบแบบง่ายเหมือนกันบอกว่าอุตสาหกรรมลิสซิ่งหมดอนาคตแล้วเหรอ
อืม
อืม
ผมถามอย่างนั้นเลยนะเขาก็ตอบว่าใช่ลำบากเหนื่อย
อืม
โอ้
ลิสซิ่งใหญ่ได้เปรียบแต่แม้ว่าจะได้เปรียบก็ตามเนี่ยยังถูกภาครัฐที่ให้คือดูแลประชาชนภาครัฐต้องดูแลประชาชน
ครับ
อันนี้กระทบกับ leasing นะในขณะที่เขาทำ
ครับ
leasing เองเขาก็ต้องเขาก็เหนื่อยฮะเป็นเหนื่อยมาก
อืม อืม
นะ leasing ถ้าเป็น leasing ที่มีแบงค์ backup
อ่า
ยังพอที่จะยังพอที่จะก้ำกลืนฝืนทนได้เพราะว่าจะมี
ครับ
อืม
ทางออกหลายทาง
ครับ
แต่ถ้าไม่ใช่เหนื่อยฮะเหนื่อย
ครับผม
นะเพราะนั้น leasing อย่างที่กราบเรียนฮะ ไม่ได้เอา Inside Trader มามา trading นะฮะแต่เอาข่าวว่าในระบบเนี้ยมีภาครัฐจะต้องดูแลและการดูแลของภาครัฐเนี่ยทำให้อุตสาหกรรมนี้เนี่ย
ครับครับ
ต้องลำบากนะฮะแล้วก็
อืม
leasing ใหญ่จะได้เปรียบ leasing เล็ก นะฮะ leasing ใครที่เล่น leasing เล็กอยู่ให้ยิ่งให้ความระมัดระวังให้มาก
อืม
หนีไม่พ้นฮะ ให้ออกมาตรการว่าให้ออกข่าวว่าดียังไงก็ตามเนี่ยแต่เนี้ยภาครัฐเนี่ยกระทบลงมาขนาดนี้ผมว่ากระทบทั้งอุตสาหกรรม
อืม ครับ
นะมันมันมันหนีไม่พ้นเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวของอีกตัวหนึ่งที่เราเคยใช้ข่าวกันตัว เจ เอ็ม ที
มา
ครับ
คล้ายๆข่าวของตัวแบงก์กสิกรเอา
ครับ
product ออกมาขายเนี่ยนะฮะ ยังไงก็ตามเนี่ยจะโดนค่อนข้างไปดูอีกอันหนึ่งที่น่าน่าเสียวไส้มากนะฮะตัวแบมคุณลองดูแบมดูนะฮะ
ครับ
แบมจากระดับราคายี่สิบสองบาทเนี่ยนะฮะยี่สิบสองบาทนะไม่ใช่สิบเจ็ดบาทนะแบมจริงๆจากยี่สิบสองบาทนู่นตั้งแต่ถ้าย้อนหลังไปเนี่ย
อืมครับ
หายไป สิบบาทเลยนะหายลงไปเหลือสิบบาทเลยเศรษฐกิจไม่ดีฮะเศรษฐกิจไม่ดีทุกอย่างไม่ดีนะฮะเพราะนั้นก็
อืม
ระมัดระวังฮะระมัดระวังตัวนะครับระมัดระวังตัวให้มากครับการลงทุนก็ระมัดระวังนะครับ วันนี้โดนผลกระทบทั้งปัจจัยภายนอกกับปัจจัยภายในปัจจัยภายนอกตลาดในต่างประเทศนั้นเป็นลักษณะของการแกว่งฮะขณะนี้เนี่ยฮ่องฮ่องกงลงไปสี่ร้อยเจ็ดนะฮะในขณะที่เรากำลังคุยกันอยู่เนี่ยฝรั่งเศสลงไปสิบเจ็ดลอนดอนลงไปสองและอิตาลีลงไปสิบสองนะครับ
ครับ
อ่า คือก่อนหน้านี้ถ้ามีการโหวตไม่ว่าจะโหวตอะไรก็แล้วแต่ผมว่ามองในทิศทางก็ยังดีแต่ตอนนี้ การโหวตเนี่ยเริ่มมี เริ่มมีเรื่องที่ไม่ค่อยสบายใจหลายๆอย่างนะฮะแล้วก็ต้องต้องเลื่อนออกไปเนี่ยผมว่าไอ้ตัวนี้เป็นผลกระทบฮะวันนี้อาจจะได้เห็นฟอเรนเป็นแรงขายต่อเนื่อง
ครับ
นะครับก็ระมัดระวังฮะพูดได้อย่างเดียวระมัดระวังแต่หาหุ้นตัวหลักๆใน
อืม
SET ห้าสิบ
อืม
ใน SET ห้าสิบเนี่ยช่วยดูในกลุ่มอุตสาหกรรมเป็น lead ด้วย
ครับ
นะครับถึงจะถึงจะรอดได้ครับผมครับ
ครับครับ ครับผมได้ครับพี่สุเชษฐ์ขอบคุณมากครับครับสวัสดีครับ
โอเคครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ